บ่าวลีสิมาเอา อ่าให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องบางคนยังบ่เห็นพี่น้อง แต่พี่น้องบางคนก็อาจสิเห็นไปแล้วแหละบัดนี้บ่าวลีนึกได้ว่า เงินอยู่บ้านมันติดมาแต่อาจอาจสิบ่ครบ
เฮ็ดหยังเป็นแหน่ซะเจ้าน่ะ
เฮาบ่ได้เป็นหาล้างถ้วย
ล้างถ้วยเป็นอยู่บ่
โดย
ใช้ล้างแบบใดถ้วยนั่นล่ะ
ได้นี่นี่
เบิ่งหาล้างให้ละบ่าวเบิ่งดูหะ
เบิ่ง
เออเออ
นี่นี่
อื ม อืม ล้างแบบนี้บ่
โดย
อืมใช้ซะบ่ได้มี
เบิ่งคลิปน้องสายไหมพี่น้องเอ้ย
ล้างแบบนี้บ่ อืมใช้ซะบ่ได้มีอันนั้นสไลด์ใส่บ่ซะ
คลิปที่อันไอ้เตียงไปหาแรกๆเนาะ พอได้เห็นแล้วก็เบิ่งโอ้โหเบิ่งเพลินดีคือกันพี่น้องเอ้ย
แล้วว่าสิซื้อให้ดอกกับตัวละตัวดูมันนี่ดอกโอ้
ล้าง เห็นแล้วก็ตื้นตันพี่น้องเนาะอื้อหือล้างจานบ่มีซันไลต์พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ล้างแบบนี้บ่ อืม
คือตั้งแต่
ใช้ซะบ่ได้มีอันนั้นสไลด์ใส่บ่ซะ
บ่าวลีติดตามคลิปแม่เตียงมาคลิปคลิปคลิปหลายๆคน เห็นคลิปเนี่ย
จะสิซื้อ แล้วว่าสิซื้อให้ดอกกับตัวละตัวดูมันนี่ดอกโอ
เห็นคลิปเนี่ย รู้สึกว่าโดนใจพี่น้อง้เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องหลายๆคนก็เห็นกันแล้วแหละเนาะ
ล้างแบบนี้ เอาใช้ถ้วยเลยซะ
จากช่องไอ้เตียงพี่น้องเอ้ย
ล้างใช่บัดนี้
น้องสายไหมเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
โอ
ที่บ่าวลี้ได้เบิ่ง
เนาะพี่น้องเนาะ
แต่บ่าวลีเห็นจากช่องไอ้เตียง
นี่ถ้วยกะ
ที เอ็น ที เพิ่นถ่ายตัวนี้
โดยเอ้าตัวล่างได้ได้สมมุติว่าตัวล่างถ้วย ฮะ อืมอืม อืมบ่มีฮอดพลอยคันมุมคันหม้อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำดำแท้ล่ะนี่เอาล้างล้างคักๆ
ใช้มือล้างเลย พี่น้องก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละเนาะพี่น้องบ่าวลีเห็นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ตื้นตัน
สุดๆเลยนี่เด็กน้อยตัวจิ๋วอ้าวท่านยังบ่รอดเลยฮะ
สุดๆ
ล้างใหม่อีกล้างใหม่ล้างจนมันรอดพู
ล้างล้างเอามือล้างเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย
อืมโอเค โอเค
อื้อหือ
นั่นละนั่นละ คักดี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 เออล้างให้มันหลอดเด้อ
คน ไอ้คนเชียงรายพี่น้องเพิ่นเป็นอ้าย
ล้างคักๆแล้วเอามารอบหน้าแล้วว่าสิซื้อสไลด์มาให้
ที่ขายของใกล้กัน
ถ้าตัวล้างเป็นเด้อ
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหตื้นตัน
อืม
เพิ่น
เอ้า
นึกถึงลูกเพิ่นพี่น้องกินข้าวกับเกลือ
ยังบ่รอดเนาะอีก
กินข้าวกับใบเกลือ บ่าวลีก็นึกถึงถึงตอนบ่าวลีน้อยๆคือกันกินข้าวกับใบเกลือคือกันพี่น้อง
น้ำเบิดแหละ
เห็นแล้วก็ตื้นตันเนาะกินข้าวกับใบเกลือ
เจ้ามาจะใช้ล่ะน้ำนี่ไผตักมาให้เจ้า
เอ่อ
เป็นแล้วก็มาแล้วก็ใส่แล้วก็ซีแล้วก็เอาไปใส่
อืม
บางทีก็ไปย่าง
โดย อ่าฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้าชิเมื่อได้อยู่บ่
หืมเมื่อบ่ได้กันนอนน้ำมิลานี่แหละให้ระเบ้านอนน้ำเลยเด้อ
โดย
อืมมีอยู่บ่หม่องนอนเพื่อนเจ้า
เพิ่นว่าเป็นพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเป็นตาฮักเป็นตาแพงก็เนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าผัดผัดผัดเจ้าผัดผัดผัดเจ้าบ่มีบทนอนเจ้าก็นอนน้ำเฮา
อืมนอนเจ้านี่แล้ว
อืม
นอนเป็นหมู่เจ้านี่ได้เสือพอเจ้าบ่มาได้ซะมื้อนี้
พอเฮาบ่มาพอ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 
พี่น้องก็ให้ความสนใจหลายอีหลีพี่น้องเนาะลง
พอเฮาบ่มาพอเฮาก็ย่านเจ้าเลย
ห้าวันหก
เฮาย่านเฮา
หกวัน
เฮาย่านพอเฮาจับเจ้า
โอ้ยยันพอเจ้าจับให้
คนเบิ่งหลายอีหลีพี่น้อง พี่น้องให้ความ
เออ
สิจับน้ำเบาให้ยังอะน่ะ
สนใจเนาะ
อืม
นี่
อืมได้แล้วอืมได้แล้วได้แล้วโอเคเอากวบไว้บัดนี้กวบไว้
ได้
แม่เพิ่นบ่คิดฮอดบ่พี่น้องเนาะเพิ่นอยู่กับพ่อแม่เพิ่นที่เพิ่นถิ้มไปหั้นแหมพี่น้อง
ใช้จะกินข้าวก็ยังหม่องหม่องหม่องใช้หม่องเจ้ากิน้ข้าว
เอ ยพี่น้องเอ้ย
เด้นี่
ข้าวอ๋อนี่บ่ฮะ
อืม
เจ้ากินเบิดบ่นี่ล่ะ
รถ
คือเขาก็ใบเกลือ
อืมใช้จะกินกับยังไงกินให้ระบ้าเบิ่งดูใช้แนวกินเจ้า
เพื่อน
วันนี้หาก็เลิกงานมาพี่น้องเอ้ย
เออสิใช้
วันนี้เลิกไวแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ
อืม
สี่ขับแฟนนั่นแหละ
ฮะ
ส่งขับแฟนนั่นแหละ
อืม เอากินกินกิน หน่อยกินข้าวกับเกลือ จับมาเบิ่งหน่อยจับมาเบิ่งหน่อย
กินข้าวกับเกลือ
โอ้
พี่น้องเอ้ย
แล้วจับร้ายผม
ฮะจับหลายโพดเข้มแน่
เพิ่นว่าเป็น
แซ่บอยู่บ่กินข้าวกับเกลือ
อืมไม่ใช่
บ่แซ่บ อืมมื้อหน้าละบ่าวสิซื้อลาบซีนมาฝากด้วยซะ อีหล่าจะกินหยัง
กินกินข้าวผัดกับกับชิ้นแห้ง
อยากกินข้าวผัดกับซี้นแห้ง
อยากกินข้าวผัดกับชิ้นแห้ง
โอ้แซ่บบ่ข้าวผัดแซ่บบ่
แซ่บ
อ๋ออีหล่าเคยกินอยู่บ่
เคย
โอ้ เอามาจะใช้ไหนล่ะมาใช้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซื้อซิโน่
ซื้ออยู่ซิโน ให้พาเจ้าไปซื้อน่ะ
ตื้นตันพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้องหลายคนก็น่าสิเอ็นดูเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเนาะ บ่ลีคิดว่าน่าสิมีความ พี่น้องหลายคนให้ความสนใจและน่าสิช่วยเหลือน้องเพิ่นหลายเติบอยู่ดอกหลายๆช่องเข้าไปเนาะ อ่าต่อไปนี้ก็บ่ลีสิมา บ่ลีนึกได้ว่าในกระเป๋า ในกระเป๋าแฟน ของบ่ลี ที่มาจากบ้านพี่น้องกระเป๋าเก่ามีมีเงินมีเงินบ้านบ่ลีอยู่ บ่ลีสิมาเอา อ่าให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องบางคนยังบ่เห็นพี่น้อง แต่พี่น้องบางคนก็อาจสิเห็นไปแล้วแหละบัดนี้บ่ลีนึกได้ว่า เงินอยู่บ้านมันติดมาแต่อาจอาจสิบ่ครบ พี่น้องเนาะ นี่อันนี้แบ่งแบ่งสองหมื่น สองหมื่นกีบ อันนี้ทั้งหน้าทั้งหลัง สองหมื่นกีบพี่น้อง สองหมื่นกีบนี่ก็ ถ้าตีไปคร่าวๆก็ถ้าแต่ก่อนก็ประมาณ แปดสิบบาท สองหมื่น แปดสิบบาทอยู่อยู่แปดสิบบาทไทย นี่แบ่งละหมื่น แบ่งละหมื่น หมื่นกี่ <laughs> แบ่งละหมื่นเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่แบ่งละห้าพัน พี่น้องเอ้ย มันติดกระเป๋าแฟนของบอลี่มา แบ่งละห้าพัน ห้าพันก็ประมาณยี่สิบบาทพี่น้อง ประมาณยี่สิบบาทอยู่พี่ อันนี้อันนี้แบ่งละหมื่นแบ่งละหมื่นก็ประมาณ ถ้าตีเป็นแต่ก้อนก็ สี่สิบบาทแต่เดี๋ยวนี้เงินเงินบาทเงิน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 บาทไทยนี่ขึ้นนะลีขึ้นอยู่บ้านวาลีเพราะ ชีพมันค่อนข้างสิไล่ยาก ถ้าไล่เป็นแต่ก้อนก็ประมาณอันนี้อันนี้แบ่งละสองพัน สองพันกีบ สองพันก็ประมาณอ่าสิว่าสิบบาทก็บ่ฮอดพี่น้องประมาณ สิว่าจักบาทละเพราะว่า นี่ห้าพันมันยี่สิบบาท ประมาณหกเจ็ดบาทนี่มั้งแบ่งสองพัน อันนี้ แต่เดี๋ยวนี้เงินเงินเงินบาทขึ้นนะลีพี่น้องคือที่ คือที่พอคือที่พ่อแม่ได้ฮู้หรือที่หลายคนเพิ่นเว้าไว้พี่น้อง ขึ้นนะลีพี่น้องป๊าดโต บ่ลีถามบ่าวเชียงน้อยมื้อน่ะได้คุยกับบ่าวเชียงน้อย เกือบสี่แสนพี่น้องเงิน หนึ่งพัน บาท เกือบสี่แสนกีบ แต่ สามแสนปลายสามแสนกว่าๆนี่แหละพี่น้องสามแสนเจ็ด สามแสนเจ็ดพัน สามแสนบ่แม่นขออภัยพี่น้องสามแสน เจ็ดหมื่นห้าพันกีบ แต่มื้อก่อนน่ะบ่าวเชียงน้อยเพิ่นว่า สี่แสนถ้วนพี่น้องแต่ ค่าครองชีพส่ำกันพี่น้อง คือเอาเอาเงิน เงินเงินบาทไทยจ่ายเลยก็ได้ส่ำกันค่าครองชีพชูรสรสดีอิหยังก็ พอๆกันส่ำกันพี่น้องเอ้ย ขึ้นก็ตาม ของขึ้นน้ำมันก็ขึ้น ค่าครองชีพก็ขึ้นตามพี่น้องขึ้นก็เอาง่ายๆแล้วค่าครองชีพส่ำกันกับอยู่พี่พี่น้องเงินเงินขึ้นก็ อาจจะถูกเป็นบางอย่างนิดหน่อยแต่พวกชูรสก็ขึ้นตามทางเงินขึ้น มันก็ไหลขึ้นนำ ขึ้นไปตามขึ้นไปตามคอง ซึ่งราคาน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็ป๊าดนะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นนะลีอยู่บ้านนี่ก็ได้ หลายคนก็จมเพราะบ่อยากกล้าขี่รถพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยถ้ามีปัจจัยน้อย ค่าครองชีพก็ขึ้นค่าครองชีพส่ำกันนั่นแหละพี่น้อง เงินขึ้นเงินขึ้นค่าของสินค้าก็ขึ้น ขึ้นตาม สมมุติว่าซื้อชูรสอยู่พี่ สักยี่สิบกว่าบาทอยู่พุ่นก็ยี่สิบกว่าบาทส่ำกัน หรืออาจอาจสิแพงกว่าหั้นอีกนิดหน่อยเพราะว่านำเข้าได้ภาษีนำเข้าจากพี่ไปพุ่น พี่น้องเนาะอันนี้มีมีมีอยู่สาม สี่ สี่แบงค์ สองพันแล้วก็ห้าพันแล้วก็สิบพันแล้วก็สามพัน อยู่บ้านบ่าวลีเอิ้น ก็คือสองหมื่นกีบ นั่นเองนะพี่น้องเนาะ นี่สองหมื่น มันมีไปฮอดห้าหมื่น มีแล้วก็มีสูงเกินไปห้าหมื่นแล้วก็มีสูงสุดคือใบละแสน อยู่บ้านบ่าวลีนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ แล้วก็มีอัน เออมีสูงสุดแค่นั้นแหละขออภัยพี่น้องมีสูงสุดแค่ห้าเอ่อหนึ่งแสน หนึ่งแสนกีบ สุดยอด พี่น้องเอ้ยนี่ก็มาเว้าเรื่องน้องสายไหมเห็นน้องสายไหมแล้วก็ มา อัดคลิปเอาเงินมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนำ นำพี่น้องเอ้ยเผื่อพี่น้องยังบ่เห็นเงินบ้านบ่าวลีเนาะ นี่แหละ นี่ก็เป็นจังซี่แหละค่อนข้างสิเก่าในจังหน่อยแต่นี่ยังใหม่อยู่ แบงค์ละหมื่น อยู่ท้ายสูงสุดแค่แบงค์ละพัน แบงค์พันอยู่พี่อยู่บ้านบ่าวลีมีแบงค์ละแสนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดนะพี่น้องเนาะ เออ นี่ก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องเอาเงินมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็มาเว้าเรื่องน้องสายไหมเห็นน้องสายไหม แล้วก็โอ้ตื้นตันพี่น้องรู้สึกว่าอื้อหือเห็นแล้วก็นึกถึงตอนบ่าวลียังน้อยๆคือกัน กินข้าวใบเกลือแล้วก็เห็นแบบว่ารู้สึกบ่ฮู้แหล้วรู้สึกมันถูกใจอ่ะ เห็นแล้วมันถูกใจ พี่น้องหลายๆคนอาจจะคิดคือกันเห็นแล้วก็โอ้โหพี่น้องหลายคนก็น่าสิ เอ่อให้ความช่วยเหลือไปค่อนข้างสิหลายเติบแล้วแหละบ่าวลีเบิ่งตามที่บ่าวลีได้ตามเบิ่งนี่ ช่องนั้นช่องนี้ช่องนั้นช่องนี้เพราะหลายคนก็มีจิตใจเป็นกุศล เนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวลีสิขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปเต็มกันในช่องไอ้เตียงช่องหลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งกันได้พี่น้องพี่น้องก็อาจจะเห็นกันแล้วแหละเนาะ สุดท้ายท้ายสุดก็อย่าลืมเข้าไปเสพธรรมะ เด้อพี่น้องเนาะเป็นธรรมะโลกุตระ ให้จิตใจเฮาสงบบ้างพี่น้องเด้อ อยู่อ่าพุทธวจนะเรียวพี่น้องใน YouTube ที่บอลี่ที่บอลี่แชร์ไว้ก็ได้บอลี่แชร์ไว้อยู่ในชุมชน ของบอลี่เองเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเขาอย่าลืมเข้าไปเสพธรรมะกันนำพี่น้องเบิ่งอย่างอื่นก็อย่าลืมบอลี่ฝากธรรมะ เพื่อที่จะจะได้สิได้สงบ เอ่อหลายๆอย่างที่พระอาจารย์เพิ่นบอกไว้เรื่องให้ทานเรื่องรักษาศีลภาวนาอย่างหลายๆอย่าง ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเสพคบกันนะพี่น้องเนาะพุทธวจนะพุทธวจนะเลี้ยวพี่น้องเป็นเป็นเพจของทางวัด ที่เพิ่น ได้อ่าถ่ายทอดสดถ่ายพระอาจารย์แสดงธรรมทุกมื้อเนาะที่เป็นอุปถากในวัดนั่นแหละพี่น้อง พุทธวจนะเรียวเนาะพี่น้องเนาะ YouTube พี่น้องในเพจก็มี อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอตัวลาไปแล้วพี่น้องบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุเบิดสุคนพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ ทางในประเทศหรือต่างประเทศนะพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุเบิดสุคน